กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางของเมื่อวานนะคะ ฮานอย สูตรมัดรวมนะคะ เราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ 42 นะคะ แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ หลุดไปนะคะ ล่าง 46 มานะคะ 46 ส่วนนอยพิเศษนะคะ 13 นะคะ เจาะไม่เข้าเสียดายมากเลยนะคะ เอา 2 1 มานะคะ ตัววิ่ง 1 มานะคะ ส่วนล่างนะคะ 01 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ นอยปกตินะคะ 61 นะคะ แอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ ตารางกำลังวันมานะคะ 61 1 แต้มนะคะ ส่วนล่าง 04 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ คู่นี้มานะคะ มาชุดเด่นนะคะ 04 นะคะ พี่น้องเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ 04 มาชุดเด่นเนาะ เดี๋ยวแอดมินให้ดูมุมกว้าง เพราะว่าเมื่อกี้เห็นไม่หมดเนาะ แอดมินก็ลืมดูนะคะ ส่วนนอย VIP นะคะ 49 ก็มานะคะ มา 49 มาตัวตรงนะคะ ส่วนล่างนะ 06 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ โอ้ย 06 มาพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะ 06 เข้านะคะ สรุปเข้ามา 3 นอยนะคะ โอ้เข้ามา 2 นอยพี่น้อง โอ้ยลงเริ่มลืมแล้วนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้อง มานอยเฉพาะกิจล่าง นอย VIP แตกบนล่างเลยนะคะ ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยนะคะ ที่ได้แนวทางไปเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า แอดมินก็เขียนไว้แล้วนะคะพี่น้อง แอดมินจะพูดอีกครั้งนะคะ ใครยังไม่ได้แอด ID Line นะคะ ID Line ของแอดมินนะคะ ID Line นะคะ พิมพ์คำว่า KHANTONG 170507 นะคะ ของวันที่ 4 นะคะฮานอยสูตรมัดรวมแอดมินให้เด่นไปที่ 4 กับ 7 นะคะสำหรับสายวิ่งก็จะมี 0 มี 5 มี 7 มี 6 นะคะ แล้วก็มี 3 ส่วนตัวที่แอดมินเจาะนะคะ เด่น 4 นะคะ ก็จะมี 40 42 44 48 นะคะ ส่วนเด่น 7 ก็จะมี 72 73 74 78 นะคะ ตัวกันก็จะมี 54 นะคะ พี่น้อง 54 นะคะ พี่น้องเห็นชัดไหม ตัวนี้จะเป็น 54 นะ 54 นะคะแอดมินอาจจะเขียนเหมือนเลข 6 นะคะ ดูให้ดีๆนะคะ 54 นะ 54 นะคะ ตัวนี้เขียนเหมือนเลข 6 เลยนะคะ ไม่ใช่ 64 นะคะพี่น้อง <coughs> แล้วก็จะเป็น 5 5 6 0 6 4 2 2 5 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็น 25 42 54 นะคะ แล้วก็จะเป็น 48 40 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า